ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้มาอยู่กับเราในรายการ CatCandy GamerTV นะ ที่เราพูดไวก็ไม่ใช่หรอกนะ เราแม่งเสียงแหบเว้ย ก็เข้าใจกันนะคือเราเสียงแหบไงเออก็นะ ก็เราเสียงแหบไงเออก็เมื่อเช้าเล่นร้องเพลงไปกับคุณ คุณคุณนุ้ยนะคุณนุ้ย ถ้าดูอยู่กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะ เราจะคอมเมนต์ด่าคุณ <laughs> พูดเล่นนะ ถ้าตอนนี้เสียงเสียงในเกมเบาก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เสียงไมค์แล้วก็เบาด้วยนะ โอ้โอเจออะไรอ่ะเจอเกมอ่ะ เจอเกมอ่ะเจอเกม ถ้าให้มาท้าฟาดกันเยอะๆนะแต่ห้ามหนึ่งหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งแล้วเราจะเตะท่านออกนะ ถ้าคุณหนึ่งหนึ่งกับเรานะเราจะเตะท่านออกทันทีและจะแบนท่านนะ แล้วก็พูดจริงๆนะถ้าถ้าท่านนี้เนี่ยก็ไปตายที่ไหนก็ไป แต่ นะถ้าเสียงเรา ดังเอ้ยเบาดังเฮ้ยเอ้ยดังเอ้ยเบาเอ้ย นะตอนนี้อาจจะพูดผิดพูดถูกมั่งแต่เสียงอาจจะนุ่มนอนเพราะว่า แพ้สี่ สี่สามสี่โลนะ ถ้าเสียงเราเบาก็กรุณาให้ทุกท่านนะเปิดลำโพงเดี๋ยวนี้นะ เพื่อเป็นการไม่ให้เปิดเต็มนะแนะนำนะถ้าเบากรุณาเปิดเต็มเดี๋ยวนี้เลยนะ ยังไงก็ต้องแคสว่ะ ถ้าถ้าคุณถามนะว่าเฮ้ยเสียงแหบแล้วทำไมถึงต้องมาแคสอ่ะ คือคุณเข้าใจไหมคะคือเรารักท่านทุกท่านนะถึงแม้ว่าทุกท่านจะไม่คอมเมนต์หรือกดไลค์นะคะ เราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วท่านท่านดูนะท่านดูแค่ท่านดูคลิปของเรานะมันก็เท่ากับว่าท่านเป็น ท่านเป็นไอ้นี่นะท่านเป็นเรื่อง ท่านเป็นครอบครัวสมาชิกเดียวกันกับแค่แคนดี้นะแล้วเราก็จะสร้างตัวละคร ให้สร้าง สร้างโมเดลให้ท่านทันทีนะคะแต่ท่านต้องมีการีน่าเฟซบุ๊กแล้วก็ เต็งจุดจุดจุด เกมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตก ตกตกตกนะ ตกตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตกตุ๊กแกตก นะที่เราใครไม่ได้เลยคือเราไม่ เป็นเด็กใหม่นะ เราไม่เป็นเด็กใหม่นะเข้าใจยัง ที่เราตายเยอะนะไม่ใช่อะไรนะเจ็บคอ เจ็บคอถ้ามันขึ้นวินใดก็แสดงว่าต้องใกล้ จบคลิปแล้ว แต่ตอนนี้เจ็บคอมากเลยหาหมอดีไหม หาหมอดีไหมอ่ะคือตอนนี้เจ็บคอมาก และถ้าเสียงเบาท่านกรุณา ท่านกรุณา request มาด้วยนะคะ โอเคเสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ก็อย่างที่ทราบไปนะคะเจ็บคอ เจ็บคอจะตายหาอยู่แล้วแต่ต้องมา cast เกมเพราะว่ารักท่านผู้ชมที่ดูนะ ถ้าท่านผู้ชมที่ดูถึงแม้จะเป็นท่านที่มาดูใหม่นะคะ ถ้าท่านมาดูใหม่นะก็คือเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะแต่ท่านจะถามว่าเอ๊ะแล้วกูไปครอบครัวเดียวกันกับมึงเมื่อไหร่อะก็คือ เรานะเรารักทุกคนนะไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ แต่แนะนำนะต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะเพราะว่าเรา ว่าในเกมนี้ไม่มีแต่สิบแปดบวกทั้งนั้นเลย นะ นะสัตว์นะ นะสัตว์นะนะสัตว์นะ นะ แม่งกูตายห่าซ่า ถ้าเสียงเบาหรือเสียงสะท้อนหรือเสียงบ้าเสียง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรากำลังจะพูดอะไรนะคือเมื่อกี้แม่งสองร้อย สองร้อย เกมกำลังจะเผ็ดนะตอนนี้นะเกมกำลังจะเผ็ดนะคะ ให้ท่านเดามุกเอาเองนะถ้าท่านรู้นะให้คอมเมนต์มาเลยนะด้านล่าง คอมเมนต์มาเลยนะด้านล่างถ้าท่านรู้นะ เกมกำลังจะเผ็ดนะ เกมกำลังจะเผ็ดนะคะเกมกำลังจะเผ็ดนะเกมกำลังจะเผ็ด เกมกำลังจะเผ็ด เกมกำลังจะเผ็ดนะ คือเกมมันกำลังจะเผ็ดจริงๆอะเนาะ แรด อย่าไปสนใจคำว่าแรดนะคำว่าแรดคือคำว่ายาก เชื่อดิ เพราะแม่งเกมโชว์แม่งกูโดนมาแล้ว ห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดนะห้ามทำตามเรานะ เกมแม่งกำลังจะเผ็ดแล้วเกมกำลังจะเผ็ดแม่งกำลังจะเผ็ดแทนเราแล้วสกำหมอเฮ้ยสกำหมอสกำหมอฮะสกำหมอถ้าจะจะหานะว่าเราอยู่ภาคไหนคือภาคกลางแต่เป็นลูกครึ่งอีสาน เกือบครึ่งอะแต่แม่งครึ่งละแต่แม่งไม่ครึ่งแล้วอะ แม่งอีสานชัดๆเลยแต่แม่งเสือกมาเป็นคนไทย อยู่ไหนอยู่ไหนสัตว์เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน ฝีมือจริงๆอยู่ไหน เออเอาฝีมือจริงๆออกมาสู้กับกูเออ นะก็ถ้ามีคำหยาบบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆนะและตอนนี้เสียงแหบมากเลยนะสำหรับ part นี้นะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะ